เดี๋ยวจะไปแอบดูลูกชายนะคะ ลูกชายทำอาหารเช้าค่ะ ลูกชายแม่น่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้เข้าครัวค่ะ นี่ อุ้ยเสียงตะหลิวน่ากลัวจังเลย วันนี้ทำอะไรให้กินบ้างคะ อันนี้ทำอะไรลูกต้มเหรอคะ
ใช่
อ๋อต้มอ๋ออันนี้ต้มนะคะอันนี้คือไส้กรอกนะคะ
นี่ ทอดไข่ใช้น้ำมัน
ไส้กรอกต้ม
มาร้องไม่
ต่อไปคือ อันนี้จะทำอะไรคะลูก
ไข่ดาว
ทำไข่ดาว แล้วก็มีเนยนะคะมีเนยด้วย
มาปิ้งขนมปัง
มีขนมปังนะคะ มี
ถ้วย
เตาปิ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะจัดสวยน่ากินขนาดไหน ส่วนแม่อาบน้ำออกมาตกใจนะคะ
อลิสมันกินไหมน่ะอลิสมันไม่ตื่นเลย
กินสิลูกลูกชายมาต้องกิน ลูกชายมานอนรอกินค่ะลูก ส่วนมาม่าเพิ่งอาบน้ำออกมานะคะ
ใช้จานใหญ่เลย
เห็นลูกชาย
ไข่ดาวสองใบโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อยู่ในครัวนะคะ ก็เลยตกใจนิดหนึ่งนะคะ ทั้งหมดกี่ชุดคะลูกอาหารเช้ามื้อนี้
สี่ชุด
4 ชุดเดี๋ยวมามิรอกินนะคะ วัสดุตามที่แจ้งไว้ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเอ๊ะมีสลัดด้วยนี่ทำสลัดให้ด้วย สลัดด้วย ระหว่างรอลูกทอดไข่นะคะแม่ก็ไปแต่งตัวรอ สวยๆเดี๋ยวจะมากิน
มารีบไปแต่งตัว
ฮะ
รีบไปแต่งตัว
รีบไปแต่งตัวเดี๋ยวจะช้าวันนี้มีแข่งนะคะ และแล้วแม่ก็แต่งตัวเสร็จแล้ว พร้อมกินแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตานะคะกินได้น้องก็ตื่นแล้วด้วย หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะคะรอขนมปังยังไม่มา
นี่จะมาก็ถ่ายตรงนี้เลย ถ่ายตรงนี้เลย
นี่ค่ะไข่ดาวแฝดนะคะไส้กรอกสลัด แล้วก็มีนมค่ะ เดี๋ยวพ่อครัวกำลังทำอยู่อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปแอบดูหน่อยนะคะ พ่อครัวสองคนทำอะไรคะ
ให้มาอบก็ได้เอานี่เอาที่ดูมัน
นี่โอ้ อันนี้ลูกชายคนเล็กนะคะ โหเยอะมากเลยลูกข้างในไส้มันเป็นยังไงไม่รู้อ๋อมีไข่ดาว
ไข่สาหร่ายสาหร่ายไข่
ไข่สาหร่ายไส้กรอกซอสแล้วก็เอามาปิ้งแบบนี้นะคะ ส่วนมาม่าไม่ปิ้งแบบนี้นะคะลูกมาจะปิ้งเป็นขนมปังเปล่าๆพ่อครัวคนที่สองของบ้าน มีหั่นด้วยนะคะ โอ้ หน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ แม่ก็จะปิ้งขนมปังนะคะขนมปังเนี่ยเราจะปิ้งตอนที่ จะกินนะคะมันก็จะได้รสชาติกรอบๆนะคะ โอเครอต่อไปนะคะ นี่นะคะคนรอกินหน้าตาเมื่อกี้ยังไม่ใช่แบบนี้นี่เมื่อกี้ยังตึงอยู่เลย
เมื่อกี้โดนด่า
อ๋อเมื่อกี้เดินด่าใครเขาด่าฮะ
มาดาม
โอ้โห มาดามโอ้ ฝีมือลูกชายเป็นไงคะหน้าตา
อร่อยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยโกหก
อุ๊ย
เสร็จหรือยังอ่ะ
นี่ฝีมือตัวเองนะคะ อร่อยไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ดูท่าทางจะไม่อร่อย คุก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 โอ้โห พ่อครัวแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้พ่อครัวแปลงร่างวันนี้มีแข่งนะคะ ไหนดูซิดูซิได้ใส่แว่นให้มามีดูหน่อยสิ
มาเพิ่งไปล้างมาเมื่อกี้มา
เหรอ
แต่มันเริ่มแตกแล้ว
สีลอกไหมคะ <laughs> อู้เท่มากๆเลย อ่ะไปกินข้าวก่อนลูกไปกินอาหารกันมามีไปปิ้งขนมปังไว้หนูไปดูซิที่เตาเป็นไงตอนนี้
ไม่ แล้วมั้ง
ขนมปังปิ้งเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
เอามาไม่กินอ่ะ
กินสิคะม้ารออยู่เนี่ย
ทาแล้วมันก็ไม่กล้าจับนู่นจับนี่ไงกลัวเลยเอาปะ ขนมปลา มันไม่ร้อนเหรอ
ไม่มีใครสนใจ เรียกร้องความสนใจ
อืม
นะคะ
เออขาวจ้า
อือหือรีบขา ลูกชายแม่
เออเสื้อวันนั้นป้าส่งไปที่มันเป็นอะไรนะใช่
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่เชื่อ
เอาไปเยอะลองไปดูเลยของร้านอ่ะ
อ๋อก็นี่ที่จะสั่งครับ เชื่ออะไรปะเนี่ย
อืม ตอนนี้ทำอยู่ว่า
ไม่มี
ไม่ทำแล้วนะไปกิน
ไม่ทำไมรีบไป
ไม่ทันละมั้งเชื่อ
โอเคลูกไม่ให้กินก็ไม่กินแล้ว
อันนั้นไปทำอีกคู่หนึ่งไป ไป
โอ้โหไข่ดาวทานเนยหอม
นะ แล้วไปทำอีกคู่ก่อน
อุ้ยขนมปัง
มาไหมเนี่ยทำให้ไหม
แล้วทำไมก็กินด้วยกันไง อุ้ยขอซ้อนหน่อย
พี่ยังไม่ตาย
มันจะกิ้งไปไหนหาหน่อยเลย ไข่ดาวซอส มะเขือเทศ อร่อย
อร่อยไหมดิ
อ
ถ้าทางไม่อร่อย
ร่อย
ได้แต่ตรงไข่ไม่ผมติด
ทำเองกินเอง ไส้กรอกอร่อย หืม
จะได้ซับเหงื่อ
พี่น้าอย่าลืมเอาผ้าใส่คอไปด้วยนะลูกไอเช็ดเหงื่อ โอเคค่ะลูก
แว่นมัน
เอาแว่นมันมีเอามา
ได้ไหม มันดูเก่าจังวะ
ตั้งแต่หนูเด็กๆอะลูกแว่นอันเนี้ย
จริงๆอยากใส่แว่นนึงมากแต่แว่นเนี่ย
เดี๋ยวมันมีซื้อให้ลูก
ไม่ต้องหรอกไม่ได้ใส่หรอก แค่ใส่อย่างนี้นี่ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่สนามเฉยๆ
ก่อน
ฮะ เฮ้ยลืมขนมปัง
อันนั้นใส่ผักหน่อยเดี๋ยวดู
ทำไมอ่ะ ขนมปังยังไม่ได้
ได้ มันที่ยืนน่ะ โอ้ยไม่ทันไหม ขนมปังเปลน
น้าไหนบอกไข่ใบนี้สุก
ไม่สุกอ่ะ เราไม่รู้อ่ะ
โอ
สุกทุก้ใบ
มาไม่ถูก
เพราะมัน ไม่สุกก็จะมา
ช่วยน้องกินหน่อยมาน้องเอาของมามีไป
นี่อะไรเนี่ย
ไป น้องเริ่มไม่อยากกินแล้วถ้าสภาพแบบนี้
หนูพิสูจน์แล้วว่ามันสุกไม่ใช่ว่าป้าหลอก มันไม่สุกแล้วว่า
ผู้ชายปิ้งขนมปัง
อืม แล้ว
โอ้โหโอ้โห
ตัวเองทำไม่อร่อยแล้วจะมีปัญหา
เอาให้หนูมา
บอกไข่ไม่สุกไม่ใช่ไม่อร่อย
ไม่ใช่ไข่ไม่สุก
เอาให้มามีมา
อาลิฟก็พิสูจน์กับป้าแล้วนี่อันนี้มันไหม้สุด
มามีตั้งใจกินมา
เรื่องเยอะเนี่ย
มาให้มามีกินมา
ไม่ใช่
ใส่นี่มา เดี๋ยวอ้วก
ไม่อร่อย
ให้มามีกิน ป๊าป๊าทำไมไม่ดูให้ลูกอ่ะ
เอาป้าผิดเฉย
ไข่สุกไม่สุก
เขาเลือกเองไม่ใช่ป้าเลือก
ป๊าป๊าไปบอกว่าสุกไงทำไมป๊าไม่ดู
ก็เห็นมันไหม้
ตัวอะไรวะ
โอ้ป้าผิดเฉยอะทำตัวเนาะ
อาลิฟมันแย่งไข่ที่ว่าไหม้สุดก็คือสุกสุดของมันนะ
เอาไม่สุดอะไรสุกจัดเลยนั้นน่ะ
มันบอกไม่สุก
คิดเองแล้ว
เออ เขาเลือกเองไง
มันสุกทุกใบเลยลิฟไม่มีใบไหนมีน้ำสักนิดเลย ที่แต่ซอสมะเขือเทศเยอะอะ
พี่นะข อทิชชู่หน่อยได้ไหมอ่ะตรงนั้น
หยิบเอง
ใจร้ายอ่ะ
อำนาจกินผักบ้างนะลูก
เหงาแล้ว มันร้อนอยู่
อร่อยอ่ะขนมปังทำไมปิ้งอันเดียว
เอ้าก็นี่ไงมาไปสิ ก็มาแย่งเขตแล้วไปอ่ะ too hot อลิกินอลิทำอะไร
ไส้กรอกอร่อย
ไอ้บ้าค่ะ
เนี่ยได้เห็นไหม อันนี้คือสุกไหมสำหรับนี้
น้องเอาอีกไหมไส้กรอก3 อันน้องเอาไหมคะ
เวอร์แล้ว
อันหนึ่ง
น้องเอาไหม
เนี่ย
เอาไป2 อันก็ได้
แม่
มันไม่เอาหมดเลยนะ
อันนี้มันเลี่ยน
พี่นักคนละอันกันมีก็ได้
อันนี้มันทำแล้วมันเลี่ยน
บ้าน บ้านไม่
จริงไม่จริง
ไปไม่ต้องพูดไปไม่ต้องพูด
มันเลี่ยนใช่ไหมลิโน่
เดี๋ยวเสียบรรยากาศ
ไม่ใช่ก็อันนี้มันไปทำใส่อะไรก็ไม่รู้
เขากำลังกินไม่อร่อยอยู่
อ้าวมาถึงก็หลุดขำครับตรงนี้ฮะ
อันนี้มันใส่เยอะ กินอย่างเงี้ยเออแยกกินได้
เอานมช็อกโกแลตมากินนะ
นี่ไง
โอเค
เอ้ยนมกับ
เอานมเอามามีกินกาแฟดีกว่า
นี่ไงเอามาให้แล้ว อันนั้นไม่กินผักบ้างเลยลูก
เอาเหรอยังไม่ทันได้กินข้าวเลยปะ
เหรอ
ปะกินแล้ว แล้วเปิดแอร์แล้วเปิดประตูไว้นะ
ไม่เห็นว่าหยิบนู่นหยิบนี่กันอยู่ไงเปิดให้เย็นๆเฉยๆอ้าวกินผักหน่อยลูก
โอ้ยอยากกินมันกับเบียร์
ไม่มันต้องกินอยู่
ฝีมือลูกชายอร่อยมาก